พี่มามาตรงนี้
เดี๋ยวจะมันอย่างไรเอาบอดเอา
เออ
ขายขวด
เอาจะกระมันคนละสิบนี่แหละ
รถเงินล้าน
เวลาหรอก
เอาไปอีกไปหุ่น
<laughs> ให้กันมันเมื่อ รถขายขวดพี่น้อง
เอาดื้อ
นี่ได้รถเงินล้าน มาพี่น้องไปขายขวดน้ำเพิ่น ไปเที่ยวขายขวดนี่ขี่รถคันนี้ คันนี้คันนี้มาไปน้ำกันค่ะ มาสั่งขายแล้วค่ะ อันนี้ลง ลงโม่ขวด ปัด อันนี้เฉพาะฝาติเนี่ย อันนี้เฉพาะฝาพะนะพี่น้อง
ทำไมอันนั้นคุณตักทำไมรถหนัก
เออรถโม่ขวด อันพูดสีเขียวอย่าไปใกล้อย่าไปใกล้ อันพูดสีเขียวพี่น้อง สีเขียวก็แยกสีเขียว สีแดงก็แยกสีแดง มันสีเขียว นี่เฉพาะฝาเด้อพี่น้อง เฉพาะฝา ฝากระทิงแดงฝายัง ขายได้พูนเฉพาะฝาเขาเจ้าสิแบกขึ้นไปไว้จะใส่พี่น้อง เฉพาะฝา เขาเจ้าแบกเขาไปไว้ ถอยออกมาปัน แยกฝาเนาะพี่น้อง พูดน่ะ เขาเจ้าโม่แล้ว อันนั้นเฉพาะฝา ฟังพูดเฉพาะฝาพี่น้อง ฝาก็ขายได้ เฉพาะฝาเด้อพี่น้อง ฝาขวด แต่ว่าอีกอีกฝั่งพูดเป็นถุงปุ๋ย อันนั้นเขาเจ้าสิโม่แล้วขวดสีเขียวขวดขวด เบียร์สีเขียวพี่น้องเนาะ อันนั้นขวดขาว แล้วอีกอันนึงขวดสีน้ำตาลขวดแดงพี่น้อง ขายได้หมดค่ะ เจมา เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นค่ะ มาแล้ว อันนี้ช่างอีก เฮ้ยเอ้ยเอ้ยปัน นั่งดีๆลูกนั่งดีๆ นั่งดีๆอันนี้ ช่างขวดแดง แล้วพี่น้องพามาเบิ่งหม่องขายขวดพระเจ้าพี่น้อง มากับเจ้าปานเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับหน่อยปาน สวัสดีครับ <laughs>